เล็ก
เล็กแต่จิ๋ว
แต่เด็ดนี่
มาเวลาผมรีวิวแล้วผมชอบเพราะอะไรมันบ่งบอกคือเจ้าของอ่ะเขาไม่ค่อยได้ใช้มันดูเด็ด
เป็นกล้องแบบซ่อนแบบปิดนะคะ
มาพร้อมเลยครับครบเลยเห็นไหมหรูหราจริงๆนะครับ
สปอร์ตจะกระชากกว่านะคะอ่ะโอ้โห
แม่ เขาห้างเขามีเล่นเกมหยอดเหรียญนะมือกำลังพอดีเลยนะ
<laughs> นี่เปรียบซะแหมนี่ Mercedes นะคะพี่
คนคนรถวันนี้อยู่กับตั้มและนิ้งนะครับวันนี้อยู่กับ
Mercedes-Benz นะคะ เอ สองร้อย หนึ่งจุดสาม เอ เอ็ม จี Dynamic ปี สองพันยี่สิบ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ดหล่อๆเลยพี่ตั้มคะ
ครับผม ป้ายแดงนะสองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
โอ้โห เป็น ซี เค ดี ประกอบในไทยก็จริงนะแต่ว่าอุปกรณ์และฟังก์ชันบางอย่างของเขานี่ถือว่ามาเกือบครบคันเล็ก
ครับ เล็กแต่จิ๋ว
แต่เด็ดนี่
มา
วันนี้ใจตรงกันซะอย่างนั้นนะมาดูจากกระจังหน้าเขาเนี่ยก็จะได้เป็นแบบ
มา
Diamond Grille โลโก้ตรงกลางเนี่ยฝังด้วยเรดาร์นะคะสำหรับตรวจจับระยะห่างระหว่างรถยนต์คันหน้าเพิ่มเซ็นเซอร์ให้แล้วก็ไฟหน้าเนี่ย
ครับ ครับผมนะ
แอล อี ดี High Performance แล้วนะคะพี่
ขับสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับผมรอยมาร์กยังอยู่นะมกอะไรอยู่ครบนะ
ค่ะ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบ หนึ่งจุดสาม ลิตร หรือ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ซีซี นะคะ พ่วง turbocharger มาให้ด้วย ด้านข้างเป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วยางมิชลินปียี่สิบสอง
อ่าโอเค
นะคันนี้เปลี่ยนยางมาแล้ว โอ้โห
ตันตันตันโอ้โห
เปิดมาคือสวยงามค่ะพี่ตั้ม หลบกล้องเลยค่ะ
นี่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 ชอบเวลาผมรีวิวแล้วผมชอบเพราะอะไรมันบ่งบอกคือเจ้าของอ่ะเขาไม่ค่อยได้ใช้มันดูเด็ดคือสติ๊กเกอร์เนี่ยสติ๊กเกอร์แปะ
ต้องรีบเลยค่ะ ค่ะ
ขอบประตูเนี่ยขอบทางขึ้นอ่ะยังอยู่แน่นๆเลยนะหนังหนึ่งเนี่ยเห็นไหมสวยงามจริงๆดูแก้มนะอ่าดึงแทบไม่ออกเลยครับ
ไม่ต้องดึงไงพี่ทำไมไม่ไหวจริงนะพี่
โอ้นี่นี่นี่ดูดิดึงแทบไม่ออกเลย
อ่ะ ให้ดูนิดเดียวนะก็คือ
แน่นๆเลยเห็นไหมนะ
โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะเมสบอร์ดเมสอาร์จุดเดิมที่เดิมเลยนะคะแล้วก็
แม่ มา สวยงามมาดูประตูหลังสิ
เรื่องของอ่ะพี่ตั้มคะเรื่องประตูเนี่ยการเข้าประตูอ่ะพี่ตั้ม
อ่า
ตรงเนี้ยให้ระบบ Keyless Go มาแล้วสี่บานเลยนะคะมีกุญแจอยู่ที่ตัวนะคะแล้วก็มีระบบ
ครับ
Wave Key ไม่ต้องปลดล็อกสามารถมาปลดล็อกอัตโนมัติเวลาเราเข้าใกล้รถนะคะพี่ตั้ม
ครับ ดูไหมกล้องมองเห็นไหมนี่สวยงามเบนซ์ก็คือเบนซ์นะครับผมนะเดี๋ยวผมลองขึ้นไปนั่งหน่อย
ค่ะ คันนี้มันเป็นตัวถังแบบสปอร์ตแต่ว่าเป็นซีดานเข้าออกง่ายนะคะไฟท้ายก็จะได้เป็นสไตล์
ครับผม
แอล อี ดี เต็มระบบแบบ Y shaped นะคะเป็นตัว Y
เซ็นเซอร์หกจุดนะครับผม
อ่ะค่ะแล้วก็ท่อคู่เป็นท่อออกหลอกนะคะเป็นท่อจริงจะอยู่ด้านขวาด้านเดียวนะคะ
นะ ครับ ครับ ถูกครับ อ่า
กล้องนะคะเป็นกล้องแบบซ่อนแบบปิดนะคะทำให้เลนส์กล้องอ่ะไม่เลอะง่าย
นะ หลังก็สวยงามนะครับผมเมนอาร์ตเป็นตัวสีสวยมาพร้อมเลยครับครบเลยเห็นไหมทุกครั้งนะครับตั้มบอกแล้วว่าเวลาดูนะแผ่นเพจอยู่ด้านนี้นะครับผมนะโมเดลอยู่ด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลองขับกันหรูหราจริงๆนะครับนะผมมา
ค่ะ ไซส์ขนาดไม่ใหญ่เนาะแต่ว่าภายในหรูหราจริงๆแล้วก็พวงมาลัยนะ
ใช่ คือ ชอบชอบชอบความหรูหราเลยนะ
ใช่ค่ะ
นะโอ้โหดูเลยขึ้นมาแบบ พวงมาลัยก็คลาสสิกดีนะ
อ่ะ ก็จะบอกเลยว่าดีไซน์เขานี่ซื้อแล้วคุ้มค่า
นะ ถูกถูกถูก
อืมคุ้มค่าค่ะ แต่ว่าไม่ถือว่าเล็กนะ เพราะว่าพี่ตั้มขนาดตัวใหญ่ขนาดนี้นะคะเนี่ย
ครับ ครับ
ยังนั่งก็คือพอดีพอดีนะคะเพราะว่าเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะสไตล์
ครับ
sport seat นะ หนัง Artico ตัดสลับกับตรงกลางที่เป็น Dinamica Microfiber เนี่ยค่อนข้างนั่งแล้วกระชับตัว แล้วเขาตัดด้วยด้ายสีแดงทั้งคันเลยนะ ให้มันออกทรงสปอร์ต
ครับ
ที่ทำให้คันนี้หรูหรามากคือตัวหน้าจอ
เป็นจอเป็นจอดิจิตอล
ใช่ค่ะ จอแสดงผลเรือนไมล์ก็จะเป็น full digital เลย แล้วก็ปรับเปลี่ยนได้ สี่ โหมดด้วยนะ สี่ รูปแบบ รวมถึงหน้าจอตรงกลางเนี่ยก็เชื่อมต่อกัน สิบจุดสองห้า นิ้วทั้งคู่เลย
ครับ
โทรศัพท์โทรเข้าโทรออกรับสายนะคะ มีเรื่องของระบบนำทางนะคะ เลือกเครื่องเล่นสื่อบันเทิงต่างๆนะ และที่สำคัญนะคะนี่ เรามาปรับตัวไฟเรืองแสงในรถ หรือที่เรียกว่า Ambient Light นะ ที่มีทั้งหมดนะ
ครับ
หกสิบสี่ เฉดสีนะคะ
หกสิบสี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อ่ะเป็นเรื่องปกติค่ะ เดี๋ยวนี้ Mercedes มี หกสิบสี่ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ
ครับผม
Soft Start Engine อยู่ที่นี่นะคะพวงมาลัยทรงสปอร์ต
ครับ
สาม ก้าน หุ้มด้วยหนัง Nappa เดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงนะคะ touchpad ตรงนี้เล็กๆ
ครับ
ระบบ Cruise Control ตัว touchpad ขนาดใหญ่เนี่ยจะอยู่ตรงคอนโซลกลาง หรือว่าจะ touch screen ที่หน้าจอได้โดยตรง ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเปิดโหมดกล้องด้านหลัง โหมดการขับขี่ของ เอ สองร้อย เนี่ยจิ๋วแต่แจ๋วที่บอกก็คือมีโหมด Comfort Mode ขับสบายๆ Eco คือประหยัด สปอร์ตจะกระชากกว่า นะคะอ่ะ โอ้โห
แม่
พี่ตั้มค่ะใจเย็นนะ
ใครเขาบอกว่าเล็กๆเนี่ยน้อยใจหมดนะ
<laughs> ก็ ใช่ค่ะ เร่งเร็วมากเลยนะคะศูนย์ถึงร้อยนี่ทำได้ประมาณ แปดจุดหนึ่ง วินะคะ แอร์แบบเขาเรียกว่า Jet Turbine นะคะ ก็คือเป็นแบบได้แรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินเจ็ต
กำลังเขาสบายๆเลยครับสนุกมากนะครับผม
และเสียงเพราะด้วย ความปลอดภัยมีมาให้ครบครันเลยนะคะสำหรับคนที่ชอบชื่นชอบแบบรถคันไม่ใหญ่
ครับ
นะแล้วก็ผ่อนไม่แรงสำหรับ Mercedes-Benz ตัวนี้ เอ สองร้อย
เวลาเข้าห้างอ่ะเข้าห้างเขามีเล่นเกมหยอดเหรียญอ่ะนะโหนี่ขับแบบ
<laughs> นึกว่าไปนั่งเล่นเกม
กำลังแบบมือกำลังพอดีเลยนะ
<laughs> ได้เปรียบซะแหมนี่ Mercedes นะคะพี่นั่งสบาย
ที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปดูนะครับ
อ่ะ ค่ะ
นะเว็บไซต์เราก็มีนะครับ
ค่ะ
นะนะในไลฟ์สดเราก็มี
อ่ะ
ตั้มดูแล้วนะครับผม
Mercedes-Benz เอ สองร้อย หนึ่งจุดสาม เอ เอ็ม จี Dynamic ปี สองพันยี่สิบจดทะเบียนปี สองพันยี่สิบเอ็ดสีดำสวยๆ
ครับผม
คันนี้เลย
ครับผมป้ายแดงขายอยู่สองล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
ค่ะ ค่ะ
วันนี้วิสาโตคาขายนะครับฟังดีนะครับหนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพันบาท
โอ้โห หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะคะ
ครับผม
ราคาหายไปเป็นล้านนะคะ
ใช่
อันนี้คุ้มค่าจริงๆ แล้วผ่อน
ผ่อนนะครับหมื่นไปปลายเอง
ค่ะ
หมื่นไปปลายนะ
นี่
ลูกค้านะครับที่มีบัตรนะไม่ว่าเป็นวีซ่าหรือมาสเตอร์อยู่นะครับหรือว่ามีผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับพกบัตรประชาชนมาหาตั้มได้เลยนะครับเช็คสิทธิ์ได้เลยว่าได้สิทธิ์ไหมให้ได้สิทธิ์ขับกลับบ้านได้เลยที่สำคัญเลยลูกค้าที่เป็นสลิปนะครับถือสลิปมาด้วยนะครับวันที่ท่านรับรถท่านโชว์สลิปให้ผมดูด้วยครับว่าท่านมีสลิปท่านจะได้น้ำมันกลับไปอีก
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าโปรโมชั่นพิเศษนะคะ
หนึ่งพัน บาท
เอาไปให้ด้วยนะคะ
นะ
รวมถึงอย่าลืมนะ
ครับ
รับชมไลฟ์สดของเรานะคะ มีให้ทุกช่องทางนะ search ที่วิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองนะคะ
อ่า
หรือว่ากดติดตามเราไว้นะคะ มีอะไรพิมพ์เข้ามาสอบถามเราได้ หรือว่าโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง นะคะ
ครับหรือโทรหาตั้มโดยตรงนะครับ
หรือว่าโทรหาพี่ตั้ม
ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ ฝากกดเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยครับในรายการคุณรถนิ้งและตั้มไปก่อนครับ
ค่ะ